สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกเพชรยินดีนะครับ จากเวทีมวยราชดำเนิน ถ่ายทอดสดทางช่องทูเวลาประมาณ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็หลังจากนั้น 20 นาฬิกา 30 นาทีก็ดูทางแอปพายทีวีนะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 3 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 นะครับ มาดูมวยรักมวยชอบผมเลยนะครับ คู่แรกนั้นทัพไทยยุทธการมวยไทย ตัวนี้หลักเหลี่ยมดีอาวุธหลากหลายรวดเร็วมั่นคง เจอกับฟ้าสว่างทรายมูลสนุกเกอร์ ฟ้าสว่างเขาประเภทหนักแรงสู้ดี แต่วันนี้ทัพไทยอาวุธเยอะกว่านะครับ เข้าแล้วเรื่องบอกตัวบางทุนเพราะว่าฟ้าสว่างตัวนี้ก็สู้ดีเหมือนกัน แต่ว่า ความหลากหลาย ความหนักแรงหลักเหลี่ยมดูเป็นรอง เปิดมาชอบไปที่ทัพไทยยุทธการมวยไทย เข้าแล้วเรื่องบอกตัวบางทุนนะครับ คู่ที่สอง ขุนหารดาบทิศบางรักเจอกับทางด้านเพชรดำ ตัวนี้ขุนหารประเภทหนักแรงสู้จริงร้ายมาก เพชรดำซ้อมทีมงานผู้จัด หลักเหลี่ยมดีรวดเร็ว แต่ว่าอันตรายคู่นี้ลงทุนรองไปที่ขุนหารดาบทิศบางรักครับ ลงทุนน้อยได้เยอะหนักแรงมั่นคง คู่ที่สามครับน้ำพบขอบมาไทยราชหรือเจ้าน้ำพุไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิม เจอกับบั้งไฟโก้คู่นี้แก้มืออีกครั้งหลังจากน้ำพุเคยเบียดชนะมา เนื่องจากบั้งไฟโก้วันนั้นฟันยางหลุดนะครับ วันนี้ใกล้เคียงกันบั้งไฟโก้การฟิตซ้อมเยี่ยมกลับมาให้ใจไว้ร่างกายเริ่มดีนะครับ วันนี้น่าติดตามน่าลงทุนรองมาก เป็นต่อต้องต่อเป็นรองต้องติดตามครับบั้งไฟโก้กลับมาเข้าที่น่าจะล้างแค้นได้สำเร็จครับ นักชกจากแคมป์เมืองยะโสธรนะครับเพียงรายการรอบแรกก็จะเป็นเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคาม หนักแรงเขาเกมต่อยมานาน เจอเพชรสองคมเพชรสองคมก็ประเภทใกล้เคียงกันหนักแรงเช่นเดียวกัน แต่ว่าความเหนียวหนึบหนักแรงอยู่ที่เพชรนิรันดร์ อาวุธหลากหลายกว่าอยู่ที่เพชรสองคม ผมชอบไปที่ความหนักแรงของเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามครับ สรุปมวยรักมวยชอบรอบแรกนี้ คู่แรกนั้นเข้าไปที่ทัพไทยยุทธการมวยไทย เข้าเลยหมกตัวบางทุน คู่ที่สองรองไปที่ขุนหารดาบทิศบางรัก คู่ที่สามชอบไปที่บั้งไฟโก้ทรายมูลสนุกเกอร์คลับ น่าจะแก้มือล้างแค้นได้สำเร็จเพียงรายการวันนี้ชอบไปที่เพชรนิรันดร์ดาบรันสารคาม เรามาดูรอบที่2ต่อนะครับ แฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอด @PK24 ไลน์พักชกระบบอัตโนมัติ สิ่งดีๆที่ผมแนะนำนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยนะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย หากติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหนโทรสอบถาม ผมได้ตลอดเวลานะครับ 093 005 0480 พร้อมในการแนะนำทุกๆท่านเลย ที่ตรงนี้มีแต่สิ่งดีๆที่จะมอบให้แฟนคลับทุกๆท่านนะครับ @PK24 ที่เดียวจบ ครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ ต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบรอบที่2นะครับ ถ่ายทอดสดทางแอปพลายทีวี คู่แรกนั้นรุ่งพานุแสงบารมีวันนี้หลักเหลี่ยมดีหนักแรงแต่ว่าเป็นรองครับวันนี้จะแพ้เพชรลือชัยสิงห์นครแม็ก คู่ที่2ครับดาบแร่เกียรติฉัตรชัย วันนี้ ใกล้เคียงกันแต่ว่าจะแพ้เจ้าเพชรพัชระศูนย์กีฬากุชิม คู่ที่3ครับแคนชัยพันดักรัตนบุรีหนักแรงวันนี้เบียดนะครับวันนี้จะเบียดชนะ ทัศน์บวัฒนสุพงศ์ คู่ที่4ครับปืนใหญ่พอหลักบุญวันนี้ หลักเหลี่ยมดีเตะขาต่อยหมัดรุนแรง แต่ว่าเสียเปรียบรุ่นร่างเจอกับเพชรสีทองซึ่งแข้งเนียนฉลาดหลักเหลี่ยมดีรวดเร็ว รองไปที่ปืนใหญ่ครับเตะขาต่อยหมัดรุนแรงรุ้นนับนอกกินเต็ม หรือว่าความมั่นคงดีกว่าท้ายๆอาจก็จะเอาอยู่เพชรสีทองต้นร้ายปลายจัด แต่ว่าไม่ใช่ผมว่าวันนี้ต้นร้ายปลายแผ่วจะแพ้ปืนใหญ่พอหลักบุญนะครับมาดูคู่เอกครับชายทนบอลด้วยชายแข้งเนียน ฉลาดหลักเหลี่ยมดีแต่ว่าไม่ห่างนะครับได้เฉพาะความเก๋าจากัวในสูงยาวเข่าแหลมแซมซ้อมทีมงานผู้จัดวันนี้ชายทนเข้าไปแล้วยังหมดตัวบางทุนนะครับสรุปมวยรักมาชอบรอบ2คู่แรกชอบไปที่เพชรลือชัยสิงห์นครแม็ก คู่ที่3ชอบไปที่เพชรพัชระศูนย์กีฬากุชิม คู่ที่3ชอบไปที่แคนชัยเป็นมวยที่นารองครับคู่ที่4ชอบไปที่ปืนใหญ่ หนักแน่นรุนแรงวันนี้น่าติดตามครับน่าลงทุนรอง และปิดท้ายรายการด้วยชายโทนวันนี้เข้าแล้วหนวกตัวบางทุนนะครับฝีมือดีกว่า ขอบคุณสำหรับคำใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ